ลมบุรีรัมย์ครับ เอ้า เฮ้ยโอ้ยเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ให้ให้มันแจกพวก
ครับวันนี้ก็มาวิ่งว่าวทรงแคปซูลนะครับอ่าเป็นทรงดั้งเดิมของ ฝั่งละลมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับมาดูใกล้ๆวิธีการเหลา ครับ ก็อยู่ฝั่งละลมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นอ่า ลานวิ่ง แล้วก็ มีสมาชิกมา วิ่งเยอะครับ
เอาปล่อยทีนี้
อันนี้ก็ คุณหมอนะครับ นี่มือวิ่งประจำ ซอยนะครับ วิ่งบนถนน เลยนะครับ มีรถจอดไม่รู้จะวิ่งได้หรือเปล่า เชือกก็ ใส่ คุนะครับ เพื่อในการเก็บที่ง่ายขึ้น อันนี้ก็คนปล่อยนะครับ น้ำหนักไล่เลี่ยกันนะครับ
เอ๊ะดาสีไหม อะไรเอาจะปล่อยนี่เอา
<laughs>
แย่งกันปล่อยอยู่เอาเลย
วันนี้น่าน่าจะปล่อยสักสามสี่ลำนะครับดูทรงแล้ว ครับว่าวขนาดสองเมตรนะครับทรงแคปซูล
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ละลมบุรีรัมย์ครับ
เอ้า
เฮ้ยโอ้ยเกิดอุบัติเหตุนะครับ <laughs> โอ้ยอายเขานะครับ
หัวบินเลยครับ
<laughs>
หัวบินเลย
เราจะขอแก้มือใหม่อีกรอบนึงครับ เมื่อกี้พอดีไปชนอ่า ไปชนเสาไฟนะครับ ติดอยู่ริมทาง นะครับ แก้มือใหม่อีกรอบนะครับเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย
เมื่อกี้มันเซไปนั้นฝังนั่นพอดี
เมื่อกี้อ่าปล่อยปุ๊บมันเซขึ้นเสาไฟฝั่งซ้ายครับ นะครับกำลังมัดเชือกใหม่นะครับ อ่ะแก้ตัวรอบที่สองนะครับ
เออดึงเลย
มันติดเสาหรือเปล่าเนี่ยจริงไปดูนี่ติดอะไรเนี่ย
แก้ตัวรอบที่สอง เดี๋ยวกำลังเคลียร์เชือกอยู่นะครับ อ่ะพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้ว ลมดีนะครับ วันนี้วันที่ อ่าหก เอ้ยวันที่เจ็ด มกราคมสองห้าหกสี่นะครับ ลั่นแล้วนะครับ ลมเสมอมากวันนี้ครับ อันนี้ก็เตรียมขึ้นอีกลำนะครับ กำลังทำคาสโน
มันตามสี